เราก็จะมาเทส้มตำนะครับทุกคนนะ อร่อยอร่อย ยังไม่ได้กินเลยอร่อยละโอเคครับสามสองหนึ่ง โอเคครับผมกราบสวัสดีผู้ชมและผู้ติดตามของกรด้วยนะครับผมและน้องๆที่น่ารักน่ารักทุกๆคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับผมนะครับผมมาอยู่กับพี่นะกรปาปริก้านะครับทุกคนไม่เอาก้าหลายครั้งนะเพราะว่าเดี๋ยวติดกำแพงนะทุกคนนะโอเคนะครับผม
Okay.
วันนี้กรก็จะมากินส้มตำนะทุกคน ห้าแยกเรนูนะครับทุกคนเพราะว่ามันอร่อยมากๆเลยอะเพราะว่าพี่กรไปกินแบบ
Okay.
หลายครั้งแล้วทุกคนมันอร่อยอะ อยากให้ทุกคนมาแบบดูกันนะทุกคนว่ามันจะอร่อยขนาดไหนนะครับทุกคน อ่าอันนี้ห้าสิบบาทนะทุกคนแบบได้เยอะมากนะทุกคนแล้วก็
Okay.
มีส้มตำนะครับผมมีไข่นะทุกคนนะมีหมูยอแล้วก็ มีอะไรนะเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรเนี่ย แคบหมูนะครับผมทุกคน โอเคนะครับผม รวมๆทั้งนี้ก็ประมาณร้อยกว่าบาทนะทุกคนนะ ก็อยากกินเนาะทุกคนนะจะได้ให้ทุกคนดูว่ามันจะอร่อยขนาดไหนนะครับทุกคนนะโอเคนะครับผมพี่กรณ์ก็จะ ลงมือแล้วนะคน โอเดซิกาโอเดซิกาคิมุจิโอ้ย เอาแล้วทุกคน ใช้มือนะทุกคนล้างไปที่เรียบร้อยข้าวเหนียวครับผมสิบบาทเยอะๆมากทุกคน อยู่กรุงเทพไม่ได้บูลลี่นะอยู่กรุงเทพเนี่ย ประมาณ ประมาณยี่สิบนะอยู่กรุงเทพอะ
Nope.
ใช้มือทุกคน อร่อยมาก
Okay.
บอกเลยบอกต่อ อืมมันมันมาอ่ะ อันนี้ไข่นะทุกคนไข่ อืม อร่อยทุกคนอ่ะ ผักเข้าไปทีนี้ อืม หมูยอทุกคน ถือว่าถือว่าได้เยอะนะทุกคนห้าสิบบาทเนี่ย เป็นร้านที่แบบอร่อยที่สุดเลยนะน่าจะที่สุดหรือเปล่าน่าจะแบบ เป็นต้นๆนะของเรนูอ่ะพี่ว่านะ ถ้าอยากเรนูนะทุกคนถ้าใครอยากกินนะเขาไม่ได้จ่ายนะครับทุกคนพี่ก็ไปซื้อมาหมดเลยอะไม่ได้โฆษณาอะไรว่า
Okay.
มันอร่อยจริงๆพี่ก็เลยบอกต่อนะทุกคนนะ
Okay.
อร่อยจริงอร่อยจริงอืม อืม อืม หมูยอ อร่อยจริง ย้ำว่ามือล้างสะอาดนะทุกคนนะ กินมือมันจะอร่อยกว่านะส้มตำอ่ะ อีสานบ้านเฮาทุกคนต้องใช้มือนะ มันก็ไม่ทุกคนนะทุกคนนะไม่ได้เหมารวมนะครับผมบางคนก็ ชอบ ใช้ส้อมช้อนประมาณนี้นะครับผมแต่พี่กรณ์ชอบแบบนี้ มันจะอรรถรสดีทุกคน อืม ดูไข่ อร่อยมาก มาครับ พี่น้อง อืม ผักผัก อืม อร่อย ไม่พูดเยอะนะทุกคน ชมกันไปนะทุกคนชมไปเรื่อยๆนะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พี่กรณ์ด้วยนะครับทุกคน สู่ หนึ่งพัน subscribe ไปกัน อืม กรุงเทพนี่แบบหมดนี่ประมาณสองร้อยมั้งเนี่ยประมาณเนี้ย มันเยอะมากนะทุกคน อีสานบ้านเฮานี่แบบ พออยู่พอกินนะทุกคน สองร้อยกรุงเทพกับสองร้อย บ้านเรานี่คือแบบต่างกันนะทุกคน มันได้เยอะมันอาจจะราคาใกล้ๆกันนะทุกคนแต่ว่ามันจะได้เยอะกว่าประมาณนี้นะ
Okay.
ครับหมู อร่อยจริงทุกคนอร่อยจริง <coughs> แนะนำนะทุกคนถ้าใครอยู่แถว เรนูนะครับทุกคน ห้าแยกเรนูจัดไปอร่อยจริง กินคนเดียวจะกินหมดไหมทุกคนมากินด้วยกันเนาะ มา มากินกับพี่กรณ์แล้ว ข้าวเหนียวสิบบาททุกคนกินข้าวเหนียวเยอะ จะอิ่มไหมเนี่ย หมูยอ อืม อร่อยเหลือเกินทุกคน อร่อย สุดยอดเลยทุกคน อร่อยจริง
Nope.
อ๋อกินน้ำดีกว่าทุกคนเผ็ด อร่อยจริงนะครับทุกคนไม่ได้พูดเล่นนะแต่ก่อนกินคนเดียวมันคงไม่หมดนะทุกคนดูดิได้เยอะมากทุกคน ไม่ได้โปรโมทเขาไม่ได้จ่ายทุกคนมันอร่อยจริงๆนะทุกคน
Okay.
ก่อนกินดูดิข้าว ข้าวสิบสิบบาทนะทุกคนจะหมดแล้วอะแล้วก็ส้มตำอีก มันได้เยอะมากนะทุกคนตำ ตำป่านะครับผมอีสานเขาเรียกว่าตำซั่วนะทุกคนนะ ตำซั่วเนี่ยครับผมโคกนึงนะครับผมได้เลย ไข่นะทุกคนกินไข่กินหมูยอเกือบหมดแล้วเนี่ยหมูยอ ชอบหมูยอนะทุกคน หมาที่ไหนวะ นอนก่อนทุกคนง่วง มันทำไมอร่อยอย่างนี้อ่ะทุกคน มันก็ได้เยอะเกิน ใครอยู่เรนูนะทุกคนนครพนมก็มา ซื้อได้นะครับซื้อได้ หาอยากเรนูเขาไม่ได้จ่าย ถ้าคลิปนี้ดังไปก็ เขาคงจะจ่ายนะทุกคนให้กินฟรี โปรโมทหยอกหยอก ฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ให้พี่กรณ์ด้วยนะครับทุกคน จะถึง หนึ่งพัน subscribe แล้วนะครับทุกคน ร้อยอีกประมาณ ร้อยกว่าคนนะทุกคนนะฝากไปกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พี่กรณ์ด้วยนะ แล้วก็ฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับทุกคน คิดยังไงบ้างกับวิดีโอนี้นะครับผมเอฟเฟกต์เยอะเกินไปหรือว่า วิดีโอมันสั้นเกินไปมันยาวเกินไปพี่กรณ์มันแบบเสียงพูดดังเกินไปหรือว่าแบบใส่เอฟเฟกต์เยอะกว่านี้หน่อยประมาณนี้นะครับทุกคนก็สามารถคอมเมนต์ได้ติชมได้นะทุกคนนะพี่กรณ์ก็อยากปรับปรุงนะทุกคนนะ อยากทำคลิปดีๆให้ทุกคนได้ชมนะครับผมได้ดูกันนะทุกคนนะเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะครับผมคนละหนึ่งไลค์นะครับผมคนละหนึ่งแชร์คนละหนึ่งคอมเมนต์ก็ยังดีนะครับทุกคนก็ไปไม่พูดเยอะกินต่อ อืม อืม อร่อยนะครับผม ขออนุญาตใช้มือนะครับทุกคน หยอกหยอกทำเอานะทุกคน มันก็ เริ่มจะอิ่มแล้วนะทุกคน มันได้เยอะจริงนะทุกคนดูดิก่อนกินไม่หมดหรอกทุกคน ก่อนกินข้าว กินไข่กินหมูยอ เยอะมากเลยทุกคน โอ้โห แต่ก็อยากกินนะทุกคนแต่มันท้องมัน ทุกวันนี้ก็แบบออกกำลังกายด้วยนะทุกคนหน้าท้องก็เลยแบบมันไม่ได้เยอะเนอะทุกคนมันก็เลยกินได้น้อยนะ หอย มีหอยชอบกินหอยนะทุกคน ทุกคนชอบกินหอยนะทุกคน หอยก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย อืม อร่อย เราก็จะกินไปเรื่อยๆนะทุกคนนะกินไปเรื่อยๆจนกว่าแบบ จะอิ่มจะท้องแตกไปเลย มันกินไม่ลงนะทุกคน ไม่กรอบแล้วมันโดนน้ำ อืม อร่อยอร่อยอร่อยจริง นี่คือข้าวทุกคน สิบบาทอะเยอะมาก เต้นสักหน่อยนะดนตรีมาโอเค one two three let's go
โบลิ่งนั้นชอบกินไก่ แต่โบลิ่งนั้นไม่ชอบกินไข่ โบลิ่งกินแต่ของดีๆ กินแต่ยาเม็ดจะไม่กินยาอีกโบลิ่งนั้นเป็นคนใส่ใจกิน
พอนะครับทุกคน เอาเอาอีกเอาอีกเอาอีก โอ้พอ เอาอีกพอแล้ว หลับก่อนนะทุกคน เฮ้ยตื่นมาแล้วเดี๋ยว เริ่มจะเล่นนะทุกคนเพราะว่าอิ่มแล้ว โอเคครับผมก็ อิ่มแล้วนะทุกคน มันเยอะมากนะทุกคนพี่กรณ์ก็จะ อิ่มแล้วนะอิ่มแล้วเพราะว่าจะ พอละพอแค่นี้นะทุกคนเพราะว่ามันเยอะเกินนะทุกคน พี่กรณ์กินไม่หมดนะครับผมกรณ์กินไม่หมดหรอกครับเพราะว่ากินคนเดียวนะทุกคนใครอยากกินก็มามามา เดี๋ยวพี่ป้อนนะเอาไข่ไปกิน <laughs> มากินด้วยกันได้นะครับทุกคนนะโอเคนะครับผม วันนี้ก็อิ่มอร่อยนะครับผมได้เยอะด้วยนะทุกคนนะห้าแยกเรนูนะครับผมใครอยากใครอยู่แถวเรนูนะครับผมนครพนมก็อยากลองมาชิมก็ได้นะทุกคนได้เยอะจริงนะครับผมเขาให้เยอะจริงเขาไม่ได้จ่ายนะทุกคนไม่ได้รู้จักหรือไม่ได้อะไรกันเลยนะครับบางคนก็ อยากซื้อมากินแล้วก็แบบมาให้ทุกคนได้ดูกันนะทุกคนว่ามันได้เยอะขนาดไหนนะครับทุกคนก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ พลาดไม่ได้นะทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe คอมเมนต์ให้พี่กรณ์ด้วยนะครับทุกคนก็เพื่อเป็นกำลังใจกำลังใจให้พี่กรณ์ทำคลิปต่อไปนะครับผมให้น้องๆแล้วก็พี่ๆเพื่อนๆได้ดูกันนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ จบเพียงเท่านี้นะทุกคนนะก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดคอมเมนต์ให้พี่กรณ์ด้วยนะครับผมก็ถ้าใครนะครับผมทุกคนอยากให้พี่กรณ์ทำอะไรทำคลิปอะไรนะครับผมสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับทุกคนนะสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผมอยากให้พี่กรณ์ทำอะไรได้หมดนะครับทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ก็ถึงม้าจะเร็วกว่า ก็แพ้ลาอยู่ดีนะครับผม ลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ด้วยบ๊ายบายจบ